มาเช็คลิสต์กันนะคะว่าคน3ประเภทที่คนที่สวมบทถูกกระทำหรือคนที่เล่นบทเป็นเหยื่อของสถานการณ์ต่างๆที่ตัวเองได้พบเจออยู่ ซึ่งแน่นอนค่ะในคน3ประเภทนี้เตือนได้นำเนื้อหาหรือข้อมูลมาจากอ้างอิงมาจากหนังสือถอดรหัสลับสมองเงินล้านนะคะ ซึ่งในหนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือที่ดีมากของ T. Harv Eker เขาได้กล่าวถึงคนจนและคนรวย เขาพูดถึง mindset นะคะที่ทำให้คนรวยนี่มี mindset ที่ดีเยี่ยมที่สามารถแก้ปัญหาทางการเงินของเขาได้ และแน่นอนค่ะ เบื้องต้นของคน3ประเภทที่คุณจะต้องรู้ว่าคุณยังเป็นอยู่หรือเปล่า แต่ถ้าคุณเป็นคุณก็สามารถที่จะแก้ไข ข่าวดีก็คือทุกอย่างสามารถเปลี่ยนแปลงได้ เรามาดูกันเลยนะคะว่าคนที่เล่นบทเป็นเหยื่อนั้นเป็นแบบไหนกันบ้าง คนประเภทแรกนั่นก็คือนักกล่าวโทษค่ะ ในหนังสือเล่มนี้เขาได้บอกว่าคนประเภทนี้คุณลองเช็คดูนะคะ เขาจะโทษทุกอย่าง เขาขีดความสามารถของเขาจะโยนความสามารถของเขาไปที่ผู้อื่น เขาจะโทษคนที่ใกล้ชิดเขา โทษเศรษฐกิจ โทษรัฐบาล โทษตลาดหุ้น โทษนายจ้าง โทษลูกจ้าง โทษบริษัท โทษหัวหน้า โทษลูกน้อง โทษลูกค้า หุ้นส่วน คู่สมรส แม้กระทั่งเขากล่าวโทษของพ่อแม่ของตัวเอง คนเหล่านี้เป็นคนที่โทษสถานการณ์โทษทุกอย่างภายนอกของตัวเองหมด โดยที่เขาไม่รู้เลยว่าสิ่งที่เขากำลังโฟกัส สิ่งนั้นกำลังจะขยายใหญ่ขึ้น ซึ่งในหนังสือเล่มนี้เขาได้พูดถึงกฎที่บอกว่าอะไรก็ตามที่คุณได้ให้พลังไป สิ่งนั้นก็จะเพิ่มมากขึ้น เพราะฉะนั้นนะคะ วันนี้คนที่เป็นคนนักกล่าวโทษวันนี้ลองถามตัวเองดูว่า วันนี้คุณเป็นคนประเภทนั้นอยู่หรือเปล่า ถ้าคุณเป็นคนประเภทนั้นอยู่ จงรีบแก้ไขนะคะ เพราะมันจะทำให้คุณดึงดูดสิ่งที่คุณกำลังกล่าวโทษอยู่เหล่านั้นเข้ามาหาคุณอีกมากมายค่ะ คนประเภทที่2นะคะ ที่หนังสือเล่มนี้เขาได้กล่าวถึงนั่นก็คือนักแก้ตัวค่ะ วันนี้คนที่เป็นนักแก้ตัวเขาจะสรรหาเหตุผลมาหักล้างของตัวเอง เขาได้กล่าวว่ายกตัวอย่างเช่นเรื่องของเงิน ถ้าคนคนหนึ่งได้กล่าวและพูดขึ้นมาว่า เงินไม่สำคัญหรอก แสดงว่าลักษณะทางการเงินของคนที่พูดนั้นเป็นลักษณะที่กำลังถังแตกอยู่ หรือมีปัญหาทางด้านการเงินอยู่ เพราะเขาได้เห็นงานในงานสัมมนาที่เขาจัดขึ้นนะคะว่ามีผู้ชายคนนึงเนี่ยเดินเข้ามาบอกเขาว่า เขารู้สึกว่าเงินมันไม่สำคัญหรอก แต่ทีคาร์ฟเอ็กเคอร์เขาเลยบอกว่ามันไม่ใช่ไม่สำคัญ แต่คุณกำลังมีปัญหาทางการเงินอยู่ใช่ไหม เขาได้ทำนายอนาคตไว้เลย เพราะคนที่กำลังโทษหรือแก้ตัวในเรื่องของการเงินแบบนี้ แสดงว่ามีปัญหาทางด้านการเงินนะคะ นั่นก็คือนักแก้ตัว เขาจะแก้ตัวกับหาเหตุผลให้ตัวเองนี่รู้สึกถูกและรู้สึกดีทุกอย่าง นั่นก็คือคนประเภทที่กำลังสวมบทเป็นเหยื่ออยู่นะคะ ส่วนประเภทที่3นั่นก็คือคนที่ชอบบ่นค่ะ ซึ่งแน่นอนค่ะ ข้อนี้ก็คือสำคัญมาก เขาลองท้านะคะในหนังสือที่เตือนอ้างอิงก็คือหนังสือของ T. Harv Eker เนี่ยเขาได้อ้างอิงว่า คุณลองท้าตัวเองด้วยการหยุดบ่นเป็นเวลา 7 วัน คุณจะพบมหัศจรรย์ของชีวิตเกิดขึ้นกับชีวิตคุณแน่นอนค่ะ เพราะอะไรคะ เพราะการบ่นมันเป็นการขยายพลังงานหรือขยายเรื่องนั้นให้เพิ่มใหญ่ขึ้น มันจึงไม่แปลกเลยที่คนคนหนึ่งเจอเรื่องเลวร้าย เจอแล้วเจออีก ซ้ำแล้วซ้ำอีก เพราะว่าอะไรคะ เพราะคุณกำลังขยายเรื่องนั้นใหญ่ขึ้น การบ่นไม่ได้ทำให้สถานการณ์หรือเหตุการณ์หรือเรื่องราวต่างๆดีขึ้น แต่เป็นการกำลังขยายพลังงานลบ ขยายเรื่องราวลบๆ เพราะในหนังสือขอทดลองหยุดบ่นเป็นเวลา 7 วัน แล้วเราจะพบความอัศจรรย์ใจในชีวิตของเราเลยนะคะ นั่นก็คือคน 3 ประเภทที่กำลังบอกตัวเองว่าตัวเองถูกกระทำและสวมบทเล่นเป็นเหยื่อ ถ้าคุณยังเป็นคน 3 ประเภทนี้อยู่นะคะ จงแก้ไขนะคะ เพื่อที่จะเตรียมตัวและรับกับความมั่งคั่ง รับกับความสำเร็จที่เราต้องการ รับกับเป้าหมายที่เราต้องการได้ เราต้องเลิกนิสัยเหล่านี้ก่อน เพื่อที่จะเป็นประโยชน์แก่ตัวเราและคนรอบข้างค่ะ และแน่นอนค่ะสำหรับวันนี้เตือนก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะคะ ลองเช็คลิสต์ดูนะคะว่าคน 3 ประเภทนี้คุณเป็นอยู่หรือเปล่า หรือคุณไม่ได้เป็นหรือคนรอบข้างเป็น ถ้าคุณมีคนอย่างน้อยคนที่ชอบบ่น คุณพยายามเอาตัวให้ออกจากห่างคนเหล่านั้นนะคะ เพราะเวลาที่เขาบ่นเรื่องราวเหล่านั้น หรือคุณไปพูดหรือคบหากับคนเหล่านั้นเป็นประจำเรื่องราวเหล่านั้นคบคนแบบไหนเราก็จะเป็นคนแบบนั้นเพิ่มขึ้นค่ะ นั่นก็คือเช็คลิสต์3ประเภท คน3ประเภทนะคะ ที่กำลังเล่นบทเป็นเหยื่อและรู้สึกว่าตัวเองถูกกระทำอยู่ค่ะสำหรับวันนี้ฝากไว้แค่นี้ค่ะ